ยังไงต้องขอต้อนรับทั้งสองทีมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับYAMINกับทางด้านแสงหิรัญครับ 7ผู้เล่นที่ลงสนามเนี่ยของแสงหิรัญครับ เกอร์ครับน่าจะลงเล่นเป็นปราการหลังตัวสุดท้ายครับกิ๊กน่าจะยืนเป็นกองหน้าเหมือนเดิมครับมีบิ๊กทำเกมตรงกลางเป็นมิดฟิลด์ครับเล็กวิงแบ็กทางด้านซ้ายครับ พี่ตั้มน่าจะลงเป็นมิดฟิลด์เหมือนเดิมครับ ซอฟวันนี้น่าจะยืนเป็นวิงแบ็กทางด้านขวาดูจากตำแหน่งครับ ส่วนทางด้านYAMINครับผู้เล่นชุดใหญ่ของพวกเขาครับ เกมที่แล้วเนี่ย7ผู้เล่นตัวจริงครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมที่แล้วครับ1หรือ2ตำแหน่งครับเท่าที่กวาดสายตาดูครับ ตัวหลักๆยังอยู่กันครบครับวันนี้สำหรับทีมของพี่ดอนครับYAMINครับ เริ่มฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นได้ดีเหลือเกินครับชนะถึง2แมตช์ครับแล้วก็ ทำประตูได้ค่อนข้างเยอะครับผิดกับฤดูกาลก่อนครับ มีการเปลี่ยนโฉมหน้าทีมครับสำหรับYAMINในฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เสริมทัพตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-4 คนครับ เสร็จผู้เล่นตัวจริงวันนี้ก็ต้องบอกว่าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครับอย่างน้อยๆ3ตำแหน่งครับ พี่ปีเตอร์ครับ ยังลงทำเกมลุก สามประสานในแดนหน้าครับยังเป็นพี่ปีเตอร์ครับแก๊ปแล้วก็ไก่ครับ วันนี้ตรงกลางเนี่ยถอดคิวออกไปครับวันนี้ ดูครับการเปลี่ยนแปลงชุดนี้ของYAMINครับ เจอกับทางด้านแสงหิรัญเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาครับฤดูกาลที่แล้วก็เป็นถึง แชมป์ในส่วนของดิวิชั่น2ครับสำหรับแสงหิรัญ ส่วนในฟุตบอล FA พวกเขาไปตกรอบ4ทีมสุดท้ายครับดวลจุดโทษแพ้แบล็คอีเกิลไปครับในฤดูกาลก่อน เริ่มเกมมานาทีเศษๆครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยยังตั้งเกมของตัวเองไม่ติดครับ เล็ก ตั้งป้อมแล้วทิ้งบอลออกมาทางขวาจ๊อบไม่กระโดดเกี่ยวลูกนี้ไม่ติดครับ จับแล้วบอลหลุดออกข้างไปเองครับพี่ปีเตอร์ ทุ่มเร็วเลยครับคืนกลับมาแล้วเล่นกันจังหวะนี้ดูว่าโดนประกบติดเลยครับจะคายบอลออกมาได้หรือเปล่าครับยังให้ออกมาได้ครับทางขวาแล้วปูจังหวะนี้ก็ยังเปิดขึ้นมาเร็วโอ้โหพี่ปีเตอร์ยิงแล้ว จังหวะที่เตะไม่ถูกบอลเองครับแม่แล้วดูผู้รักษาประตูรับบอลเส้นเลยครับจังหวะนี้พี่ปีเตอร์พยายามจะมองครับ ว่าถ้าหลุดออกมาจากเส้นเนี่ยเตรียมตัวบอกผู้ตัดสินทันทีครับแม่แต่ว่าจังหวะนี้ผู้รักษาประตูยังนิ่งครับ เราสวนกลับมาแสงหิรัญ ของบอลเข้าซ้ายแล้วกิ๊กยิงโอ้โหนี่ครับเท้าซ้ายข้างถนัดครับโอ้โหเริ่มเกมมาทักทายก่อนเลยครับแสงหิรัญ นี่ครับทีเด็ดอยู่ที่เท้าซ้ายครับกิ๊ก โอ้เป็นกองหน้าที่เท้าหนักอีกคนครับ จ่ายติดครับจังหวะนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาสำหรับYAMINไก่ ยังเคาะกันทันแล้วแม่จังหวะนี้คล้องบอลหลบแล้วตามไปเล่นต่อไม่ได้ครับกลายเป็นลูกทุ่มของแสงหิรัญครับเล็ก ชีวิตตั้มลงมาประคองบอลทุ่มย้อนกลับมาให้เกอร์ครับ ยังเคาะต่อบอลในแดนตัวเองครับสไตล์ถนัดของพวกเขาแสงหิรัญเท้าสู่เท้าครับ เล่นบอลกันตามช่องครับมีบิ๊กกับพี่ตั้มครับประสานงานกันในแดนกลางครับ อายุเฉลี่ยในทีมต้องบอกว่าทีมนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงครับ ถ้าเทียบกับYAMINเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ปอนต่อปอนเนี่ยผู้เล่นของYAMINอายุมากกว่าชัดเจนเลยครับ แต่ว่าYAMINก็โชว์ให้เห็นว่าเนี่ยประสบการณ์ครับมีส่วนช่วยในเกมของพวกเขาครับถึงอายุจะมากกว่าหลายๆทีมก็จริงครับแล้วเปิดมาโป่งทิ้งออกไปได้พี่ตั้มแม่จังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาจังหวะเกมได้ดีครับ โอ้โหเมื่อสักครู่พยายามจะเปิดข้ามหัวกองหลังครับเกือบจะได้ผลเหมือนกันครับแต่ว่ายังติดนิดนึงพี่ตั้มลงมาช่วยเกมรับเหมือนกันครับ เกอร์ มองขึ้นหน้าแล้วเนี่ยไม่มีใครลงมารับบอลครับยัดมาบิ๊กหลอกสวยตรงนี้เล็กเติมขึ้นมาซ้าย บิ๊กไปแล้วครับจังหวะนี้สุดเส้นแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายยังเป็นอ้นครับ เตะทิ้งออกหลังไม่ได้ครับแม่ถ้าเลยมากิ๊กจะรออยู่แล้วครับแล้วยังเป็นเตะมุมจังหวะนี้ เนี่ยตัวประกบต้องยืนบนเส้นพอดีครับแม่แล้วยกมาตรงกลางมงทิ้งออกมาได้บอลยังไม่พ้นตรายพี่ปีเตอร์มงต่อไก่ดูครับเนี่ยความเร็วไม่ได้เป็นรองเหมือนกันครับจังหวะนี้แต่ว่าจับบอลไม่อยู่ครับเกอร์เปิดฉลับจังหวะสองยังแก้ได้ครับแก๊ปออกมาทางขวายามินมองแล้วเนี่ยจะสวนกลับเร็วทำไม่ได้ครับยามิน จังหวะนี้เกอร์ดักบอลสวยแล้วจะจับบอลลอดขาเนี่ยรู้ทันเลยครับ โอ้เริ่มเกมมาต้องบอกว่าทั้งคู่ยังทันเกมกันอยู่ครับ นี่ครับกิ๊กวันนี้เจอประกบติดเลยครับ แล้วเล็กลองส่องไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เกมที่แล้วแสงหิรัญก็ต้องบอกว่าผลงานครับเอาชนะ US มาได้2-1ครับ แต่ว่ากว่าจะชนะได้เนี่ยต้องไปลุ้นถึงช่วงท้ายเกมเลยครับเกมนั้นต้องบอกว่าหืดจับเลยครับเอาตัวรอดมาได้ครับแสงหิรัญ เกมนี้มาเจอกับทางด้านYAMINเนี่ย รูปเกมไม่ได้ต้องบอกว่าไม่เหมือนกับเกมที่แล้วที่พวกเขา เบียดเอาชนะทางด้าน US มาได้ครับเกมที่แล้ว US ก็เนี่ยเล่นตั้งรับแล้วใช้จังหวะ counter attack ครับส่วนทางด้านYAMINเนี่ยตรงกันข้ามเลยครับเนี่ย เริ่มเกมมาก็เปิดเกมสู้กันได้ดีครับสำหรับYAMINกับทางด้านแสงหิรัญ มีโอกาสพอๆกันครับแต่ว่าเป็นจังหวะของแสงหิรัญเนี่ยมีโอกาสลองส่องไปแล้วครับจากกิ๊กครับ
ฉันที่มีเพียงเธอเดียวพักกาย แต่มันก็ฉันไม่ไหวจะคอย นทำให้ฝันกลับ
แล้วปล่อยบอลตกจังหวะนี้เตะทิ้งออกมาบิ๊กหนุนอีกทีหนึ่งแล้วกิ๊กบังอยู่แล้วจังหวะหักข้อโอ้โหต้องบอกว่าโดนบางไปหน่อยครับ โอ้ถ้าเต็มข้อเนี่ยโอกาสได้ประตูเมื่อสักครู่น่าจะมีสูงเลยครับเพราะว่า เจ้า ตัวเนี่ยโอ้ผู้สาประตูก็ถลำมาเสาแรกแล้วครับโอ้พยายามยิงหักข้อกลับไปที่เสาสองครับกิ๊ก ยังได้เป็นลูกทุ่มแล้วจังหวะนี้ทุ่มย้อนกลับมาไก่ตั้งแล้วโอ้โหจังหวะนี้โดนเล็กประกบติดเลยครับแย่งจากเท้าแล้วคือมาเกอร์เล่นเร็วบิ๊กขวาสุดจ็อบแล้วมาแล้วครับ 3-4 คนให้มาโอ้โหย้อนหลังกิ๊กอีกแล้วปั๊มบอลกัน ยังเป็นแสงหิรัญครับเก็บบอลได้ทางซ้าย ให้มาตรงกลางบิ๊กดูครับสเต็ปเท้าแล้วหลบสองจังหวะนี้ ม้วนหลบแล้วกรรมการให้ฟาวครับนี่ครับ โอ้โหจังหวะ3คนเมื่อสักครู่ครับเกือบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันครับความสามารถเฉพาะตัวครับบิ๊กนี่เป็นคนที่บอลติดเท้าจริงครับ โอ้ถ้าเข้าพูดพลาดเนี่ยต้องบอกว่าโดนหลอกได้ง่ายๆเหมือนกันครับบิ๊กเนี่ยเท้าค่อนข้างเร็วครับ โอ้แล้วจังหวะนี้มีลุ้นจากลูกฟรีคิกดูครับ3คนที่ยืนอยู่ที่บอลครับ เกอร์พี่ตั้มแล้วก็เป็นกิ๊กครับ เหลี่ยมนี้เท้าขวาก็ได้เท้าซ้ายก็ดีครับเดี๋ยวต้องดูครับหน้าปากประตูแล้วไหลมายิงโอ้โหบอลเฉียวเสาไปนิดเดียวนะเจ้าตัวเสียดายเลยครับ โอ้ถ้าได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะเมื่อสักครู่ก็ถือว่าจะได้เปรียบเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้ยังเอาตัวรอดได้ครับYAMIN เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ ย้อนกลับมาพี่ปีเตอร์ดูว่าบอลติดเท้านิดนึงแล้วจังหวะสองยังแย่ทิ้งออกมาทางขวาได้ครับโอ้โหยังจะเปิดข้ามฟากไปทางซ้ายครับลูกนี้ยังติดนิดนึงครับยังเป็นลูกทุ่มของYAMINครับ ทุ่มมาแล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์กับทางด้าน แสงหิรัญครับ โอ้ให้เป็นลูกทุ่มครับขออภัยครับ บอลน่าจะออกข้างไปก่อนใช่ไหมตาค่อนข้างเร็วครับกระสิ เกอร์มองขึ้นหน้านี่ครับไม่มีใครลงมารับบอลก็ชิปขึ้นมา แม่จังหวะยัง สกัดทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มนะด้านซ้ายครับ ฝังอยู่กิ๊กจังหวะสองไปทิ้งออกขึ้นหน้ามาเลยครับ โอ้แล้วดูจังหวะนี้แหย่เท้าไปเก็บบอลได้แล้วยัดมาตรงกลางโอ้โหจังหวะนี้มงไม่โดนอีกแล้วพี่ปีเตอร์โอ้โหจังหวะโถมตัวมาเมื่อสักครู่ วิ่งมาด้วยความเร็วแต่ว่าบอลมันแรงเกินไปครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับYAMIN แล้วช่วยกันเตะทิ้งออกได้ครับจ๊อบเคลียร์ตูมเดียวแล้วกรรมการให้ฟาวล์จังหวะเคลียร์บอลออกไปเมื่อสักครู่ครับ โดนเปิดปุ่มเข้ามานิดนึงครับไม่ได้ยกสูงแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะที่กรรมการมองแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เปรียบครับ ย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟาวล์ครับฟรีคิกตั้งเตะขึ้นมาจากการตัวเองครับเกอร์อยู่ที่บอลครับเล่นพลาดเลยครับแสงหิรัญ พี่ตามเนี่ยมองข้างหน้าก็บอกให้น้องๆขึ้นไปหน่อยครับ ไม่รู้จะจ่ายให้ใครบิ๊กลงมาลุกบอลตรงกลางกิ๊กโอ้โหแล้วแม่บิ๊กเกือบจะไปได้เหมือนกันนะจังหวะสักครู่ พี่ปีเตอร์บังอยู่แล้วย้อนกลับมาโอ้โหโยนช้าเกินมาอีกครับแม่จังหวะสองเก็บได้แล้วแสงหิรัญทางขวาจ๊อบ ขวาสุดบิ๊กแล้วชิปมาเสาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหกิ๊กนี่ครับยืนอยู่เสาสองคนเดียวโล่งๆครับ เทคตัวขึ้นมาเนี่ยก็แทบไม่ต้องทำอะไรครับพยายามเช็ดบอลให้มันตรงกรอบเท่านั้นครับกิ๊กมีหน้าที่นี่ โอ้จริงๆลูกเราพูดแทบไม่ต้องกระโดดด้วยซ้ำครับกระโดดนิดเดียวก็ถึงเลยครับต้องชมจ๊อบครับจังหวะนี้ assist ให้เพื่อนสวยจริงๆครับ มองก่อนแล้วก็เปิดเข้าไปครับเสาสอง ชัดเจนเลยครับลูกนี้พลาดครับกองหลังของYAMINครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับเนี่ยประกบ พยายามจะออก ต้องบอกว่าโดน ฉีกครับกองหลังเมื่อสักครู่แล้วก็ทำให้ต้องไปออกไปด้านข้างครับเพราะฉะนั้นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟก็เลยกลายเป็นเนี่ยหลุดตำแหน่งแล้วเสียประตูเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้ขึ้นนำไปแล้วแสงหิรัญจากลูกโหม่งครับ มีไม่ค่อยบ่อยครับแสงหิรัญทำประตูจากลูกโหม่ง ปกติส่วนใหญ่มาจากลูกยิงครับ บอลยาวขึ้นหน้ามาเนี่ยกิ๊กครับยืนค้ำอยู่ในแดนหน้าคนเดียวครับพี่ตั้ม ให้มากิ๊กลูกนี้แม่บอลย้อนหลังนิดนึงเล็กต่อส้นกลับมาบิ๊กเอาตับแต่งเข้าขวาไหลมาแล้วพี่ตั้มกระดกแล้วยังไงกิ๊กกิ๊กโอ้โหจังหวะนี้ผู้สาตูยังยืนตำแหน่งดีครับ จ๊อบเตะทิ้งออกข้างผู้จังหวะเมื่อสักครู่ล่อแหลมกับการเสียประตูที่2จริงๆครับYAMIN เกือบไปแล้วครับโอ้ถ้าเสียประตูที่2มางานหนักเลยครับ เวลาผ่านมาประมาณ11 นาทีเศษๆครับโอ้โหแล้วเปิดข้ามฟากมาไม่มีใครอีกครับYAMINเอาครับตอนนี้เริ่มจะโดนกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับYAMINขยับแล้วครับ คนที่จะลงมาเป็นพี่ดอนครับ โอ้พี่ดอนมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยครับต้องมีการขยับแล้วครับด้านข้างสนาม ปีเตอร์แล้วจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับโดนกระแทกจากด้านหลังครับ แล้วได้เป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้YAMINถือว่าได้ลุ้นเลยครับตำแหน่งนี้ระยะนี้ก็พอยิงได้ครับเท้าขวายิงแล้วติดกำแพงครับบอลกระดอนมาถึงผู้สาวตัว โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ครับบิ๊ก เรียบร้อยเลยครับโอ้ยิงนอกกรอบเขตโทษจังหวะนี้ไม่มีใครเข้ามากดดันครับ โอ้โหหลบซ้ายหลบขวาอยู่ตรงหน้าปากประตูกรอบเขตหน้ากรอบเขตโทษครับเมื่อสักครู่ โอ้ก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายครับเสียบเสาทางด้านขวามือเข้าไปครับ โอ้โหนี่ตอนนี้มาได้ประตูที่2ครับแสงหิรัญได้เปรียบเลยครับตอนนี้ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้จะถอดคุณไก่ออกมาครับ จะเอาพี่ยากุ๊บลงมาบ้างครับสำหรับYAMINมีการขยับตำแหน่งแล้วตอนนี้ คนที่ขาดหายไปคนของYAMINเนี่ยคุณคิวครับ เมื่อสักครู่เดินมาดูเพื่อนร่วมทีมด้วยเหรอ วันนี้ดูครับไม่มีอยู่ในสนามครับ เกมที่แล้วเป็นหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีครับคิว ขึ้นมาเพสซิ่งสูงเลยครับ ทุ่มมา จับบอลแล้วตวัดขึ้นหน้าก็ไม่ดีครับ ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับแสงหิรัญทุ่มมาสากัดเตะทิ้งออกข้างไปครับ บิ๊ก ให้มาพี่ตั้ม ทางขวาเปลี่ยนแกนออกมาสวยครับจ๊อบ มองแล้ว หลบเข้าในโอ้โหยิงหักข้อลูกนี้ก็เบาเกินไปครับแล้วมันไม่ตรงกรอบด้วยครับตอนสุดท้าย ให้ออกมาทางซ้ายพี่ปีเตอร์ ดอน โอ้โหจ่ายตู้นี้มั้ง ดูครับ ไม่เข้าใจกันอีกครับ ช็อปไปสกัดโด่งขึ้นหน้ามา บิ๊ก อ้าวกิ๊กครับหม่งกลับมาไม่มีใครครับตรงกลางเก็บได้ครับYAMINเคาะกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับ แล้วทิ้งบอลโด่งลูกนี้โอ้โหพี่ปีเตอร์จังหวะแรกนี่ครับย้อนหลังยาวนิดนึงโอ้แล้วจังหวะยิงไปลื่นล้มครับเท้าหลักน่าเสียดายจังหวะนี้ โอ้จะได้ตั้งยิงทางซ้ายอยู่แล้ว จังหวะสุดท้ายเท้าไปลื่นนิดนึงครับ เกอร์เปิดยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครพี่ดอนดักได้แล้วเคาะสั้นๆครับตรงกลางครับ ถ่ายมาทางขวา แล้ว จังหวะนี้ยังได้อยู่แล้วจะโอ้โห นี่ครับเล่นจังหวะตัวเองไปนิดนึงครับYAMIN จังหวะเมื่อสักครู่ทางขวาก็มีพี่ปีเตอร์รออยู่อีกคนหนึ่งครับแต่พยายามจ่ายพี่อยากคุกที่เติมขึ้นมาแต่ว่าจังหวะนี้ไประหว่างกลางพอดีครับ กักกันไปนิดนึงครับ บิ๊กย้อนกลับมาตั้งกันเกอร์ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาทางขวาจ๊อบดูดบอลลงสวยครับให้มาพี่ตั้ม ยิงเองแล้วจังหวะนี้แม่รับเข้าซองเลยครับจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกมายังเป็นบอลของ แสงหิรัญครับบิ๊ก ดูครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับโอ้เปิดขึ้นมาสวยอีกครับเล็กทางซ้ายครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมาแล้วชิปเสาสองแม่ผู้สาตูอ่านจังหวะได้ดีครับแล้วทุ่มเร็วเลยครับจะสวนกลับครับYAMIN เปิดเปลี่ยนแปลงข้ามมาทางขวาแล้วทิ้งบอลยาวโอ้โหจังหวะนี้แม่นครับเปียกปุ๊บโอ้โหมง พยายามจะมงกลับมาให้เพื่อนตรงกลางครับจังหวะสุดท้าย มันบอลมันสูงไปนิดหนึ่งครับ เลยโหนมงแล้วก็บอลหลุดออกหลังไปเองครับจังหวะนี้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ เหลืออีกประมาณ3 นาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาแรกครับ 2 ประตูของแสงหิรัญเนี่ยก็ถือว่า สร้างความได้เปรียบได้ครับแต่ว่าตราบใดที่YAMINครับ นำตามหลังอยู่2 ประตูแล้วถ้าได้ประตูตีไข่แตกมาพวกเขาน่าจะ รูปเกมน่าจะดีกว่านี้ครับ กระดกแล้วจังหวะนี้ เสียฟาวล์อีกแล้วแสงหิรัญ เป็นตั้งเตะครับในแดนตัวเองเนี่ยสามารถเล่นเร็วได้ครับถ้าบอลนิ่งแล้วก็ตรงจุดครับ แต่ถ้าเกิดข้ามแดนมาแล้วเนี่ยยังไงต้องฟังเสียงนกหวีดครับจะเล่นเร็วไม่ได้ครับ ปีเตอร์โอ้จ่ายมาไม่ดีครับแล้วจังหวะสองกิ๊กดูครับใช้ความเร็วเปลี่ยนขึ้นมาทางขวาแล้วจังหวะสุดท้ายหักกลับมาบิ๊กโอ้โหไม่ถึงอีกครับแม่ นี่ตั้งใจเนี่ยปั้นให้เพื่อนทางตรงกลางครับบิ๊กที่เติมขึ้นมาจังหวะสุดท้าย ช้าไปนิดนึงครับต้องชมกองหลังของแสงหิรัญชมกองหลังของYAMINครับเมื่อสักครู่เป็น น่าจะเป็นพี่ดอนครับมาเตะทิ้งออกหลังไปได้ครับ เกอร์ให้มาพี่ตั้ม เปิดออกมาทางขวาจ๊อบ โอ้จ่ายลูกนี้ไม่ถึงอีกครับอ้าวแต่ว่ายังเก็บแถวสองได้ครับแสงหิรัญเล็ก เกอร์ กิ๊ก แล้วจังหวะนี้ก็ไปใช้มือนิดหนึ่งครับพี่ดอน เสียฟาวล์ครับ แล้วเป็นฟรีคิกระยะแบบนี้คิกเนี่ยยิงได้เลยครับ เท้าหนักครับกิ๊ก กำแพงใช้สองคนครับYAMIN กิ๊กวิ่งมาแล้วปูยิงลูกนี้ยังไปติดกำแพงแล้วจะสวนกลับครับYAMINดูครับ ตรงกลาง จะจ่ายย้อนไปทางซ้ายนะลูกนี้หักข้อไปติดนิดนึงครับ แล้วจะสวนกลับบ้างครับสายรันบอลอยู่ทางซ้ายเล็กโอ้โหแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ดีเอ้าโอ้โหดูครับYAMINสกัดได้แล้วเล่นกันสั้นๆเตะทิ้งไม่ผ่านครับเล็กดักได้แล้วจังหวะสุดท้ายแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงหักข้อชนเสาครับโอ้โห นี่ไม่โดนผู้สาวตูจังหวะสักครู่ชนเสาแล้วเด้งออกข้างครับ วันนี้ผู้เล่นของแสงดันก็เนี่ยตั้งใจเล่นทุกคนครับเจอกับYAMINครับรู้ว่าถ้าเกิดสกอร์ออกมา ไม่เป็นดั่งใจมีผลต่อกับตารางคะแนนแน่นอนครับ แล้วพรุ่งนี้ชูมีเกมลงทำการแข่งขันด้วยครับ จ่ายบอลพลาดแล้วจังหวะนี้เล็กสวนกลับมาแสงดันให้มาไม่ดีครับพี่ปีเตอร์ช่วยกันเตะทิ้งออกมา บิ๊ก ล็อกไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับYAMINจังหวะนี้แก๊ปตรงกลาง ยังไม่จ่ายครับออกท้ายสุดแล้วเบิ้ลมาโอ้โหบอลมันแรงแล้วก็ลึกเกินไปอีกครับได้จังหวะสุดท้าย นี่ครับยังทำไม่ได้ครับYAMINทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับในครึ่งเวลาแรก ตั้งเตะแล้วเกอร์โยนยาวขึ้นหน้าแม่นด้วยครับ กิ๊กยิงโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ดูครับ โอ้ความแรงของลูกบอลเนี่ยมันฉลับด้วยจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยมันอาจจะผู้สาตัวอาจจะเสียจังหวะครับแล้วจังหวะนี้ดูว่าเปลี่ยนทางแล้วบอลมันยังตรงกรอบอยู่ครับวิถีบอล โอ้โหกลายเป็นบอลเสียบเข้าทางด้านซ้ายมือครับเรียบร้อยเลยครับโอ้จังหวะเมื่อสักครู่ เป็นบอลฉลับมาผู้สาตูส่วนใหญ่รับลำบากครับ โอ้แล้วมาได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกเนี่ยก่อนจะหมดครึ่งแรกกลายเป็น3-0สำคัญเลยครับ เล็กจับบอลยาวเกินไปอีกครับแม่ที่ตามดักบอลสวยแล้วจังหวะนี้ ให้มาตรงกลางกิ๊ก ออกมาทางขวาบิ๊กไม่จังหวะสุดท้ายพี่ดอน เปิดยาวมาก็ไม่ได้ครับแม่พี่ตั้มครับลงมาช่วยเกมรับเหมือนกันครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับของครึ่งเวลาแรกครับ แล้วผู้ตัดสินก็เนี่ย